สวัสดีครับ ผมนาวาเอกภากรมาเนียมผู้บังคับหน่วยเรือ รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้ ผมขออวยพร ให้พี่น้องประชาชน จังหวัดเชียงราย รวมทั้งกำลังพลนรขเขตเชียงรายทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และขอให้พี่น้องประชาชน ให้ความเชื่อมั่นมั่นใจ ในกำลังพลของนรขเขตเชียงราย ซึ่งจะมุ่งมั่น ทำหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อย ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่ตามลำแม่น้ำโขงตั้งแต่ สามเหลี่ยมทองคำจนถึงแก่งผาไดอำเภอเวียงแก่นขอบคุณครับ